สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระกริ่ง พระเจ้าตาเขียว ออกที่วัดบ้านเหล่า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ กริ่งยังอยู่นะคะ กริ่งยังไม่ตายนะคะ ถ้าเขย่าจะมีเสียงกริ่งข้างในองค์พระนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2537 นะคะ อย่างที่เห็นโค้ดตรงใต้ฐานนะคะ จะตอกปีพ.ศ. 2537 ไว้นะคะ แล้วข้างล่างก็จะมีอุดนะคะ เป็นยันนะคะ เป็นยันอุนะคะ สำหรับพระเจ้าตาเขียวนะคะ ลูกค้าอิ่มนะคะ เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปวัดนี้นะคะ แล้วก็เห็นองค์พระนะคะ เป็นองค์พระขนาดเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มหึมาเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กนะคะ ก็ถือว่าเป็นจริงๆแล้วน่าจะเป็นพระพุทธรูปประจำบ้าน เหมือนกับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ซึ่งเขาก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านเหล่า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ส่วนใครที่สนใจว่าประวัติของพระเจ้าตาเขียวนี่ท่านมีประวัติเป็นมาอย่างไรนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ มีบางคนที่เขาทำข้อมูลไว้นะคะ เกี่ยวกับพระเจ้าตาเขียวนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ไปดูรูปองค์พระก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยจริงๆ ตอนที่อิ่มได้มาหลายปีก่อน อิ่มก็เก็บพระองค์นี้ไว้นะคะ ไม่ได้เอาไปแห่หรือขายที่ไหนนะคะ สภาพองค์พระก็เลยจะเห็นว่าเป็นสภาพที่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ แม้จะสร้างออกมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2537 นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ 10 บาท จะเห็นว่าองค์พระนะคะ ตรงเศียรพระมีความสูงกว่าเหรียญ 10 บาทไปเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ แจ้งทั้งราคา ID Line และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆ ในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ